กู
เฮ้ย
โอ้ ว้าว เอาอยู่ไหนวะ เอา เฮ้ยได้ไงใช้ผู้มีมิงวีซี มันมิงวีซี ปิดแม่ง ครับ มิงวีซีนี่ว่า เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เยี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมิงวีซี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยของกูของกูเอ้า
Oh my god.
ไอ้เหี้ยมิงวีซีแย่งกู มิงวีซีมองกูไอ้เหี้ยเขาไม่มิง ว้าย
ปลาหมึกยักษ์
มิงวีซี
ปลาหมึกยักษ์
ตาย โคตรโหดอ่ะ อันตรายเหี้ยเมื่อกี้โคตรเจ็บเลยเกือบตายไอ้สัตว์ เลือดเหลือ100เองงง เชี่ย อุ้ย ว้าว ว้าย ว้าวมีวิธี โอ้โห ว้าว โอ้โหเชี่ย โคตรเร็ว โคตรโหดอันตราย ไอหมูโทรมานี่ว่า เอา มิงวีซีหายเอ้ยมิงวีซีเทส มิงวีซีวางผลอะไร มิงวีซีมิงวีซีมิงวีซีมีผลสายฟ้า โอ้ เชี่ยไอหมูกูเจอคน
ยังทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอหมูกูเจอคนมี มิงวีซีเฮียไอหมูเข้ามาดิ
ว้าว
ไอหมูเข้ามาดูมิงวีซีดิสัตว์
ว้าวใส่ปะ
อันตราย อันตราย
ว้าวว้าว
อันตราย
เออเออเออแล้วไปกินมันพาอยู่ปะ
กินบนพระอยู่ทำไม เออมึงเข้ามาดูมิงวีซีเร็ว
ในบ้านปะ
เร็วๆก่อนเดี๋ยวเขาจะออกเร็วๆอยู่โลกสองเนี่ย
ได้มาเจ้าแล้ว
มิงวีซี ไอ้เหี้ย
ว้าวดูคนนี้ยิ้มเยี่ยเนี่ย
มิงวีซี
ปลาหมึกยักษ์
ไงหมู
ไหน
เนี่ย
มีวิธีไอ้เชี่ย
<laughs> โอ้ย
เฮ้ย
เหี้ย โคตรโหดโคตรอันตรายโอ้ยโอ้ย เจ็บโอ้ยเจ็บที่บ้านเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมิงวิสี่ฆ่ากู เฮีย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มิงวิสี่ฆ่ากูเฮียหมูกูตายเลย เฮีย ไม่ได้แล้วกูต้องล้างแค้นไอ้เหี้ยเจอกู เจอกูเจอกู เจอกู เจอกูเหี้ยเจอกู
จ้าตูดมึงอ่ะ
อะไรตูดกู
โอ้ย
เฮ้ยมิงวีซีเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เหี้ย พอแล้ว หายหมดเลย ไปเกาะต่อไปเร็ว
อ๋อ
แล้วเป็นไอ้เหี้ยอะไรชอบตอนเวลาแบบไอ้เหี้ยกูกลับร่างปุ๊บแม่งชอบแบบมือหักมือแบบมือยืดอะไรเหี้ย มันเหี้ยอะไรวะ
ระยะดับแท้ง V3 จะมีปะ
อะไร
แท้ง V3
ถามลิบินด้าดู ทักไป
ได้ครับกระดาษมีแบบแท้ง V3 ไหม
ทักเขาไปแล้วบอก sex me fuck me please
ฮะ
daddy
เดี๋ยวนะ เหี้ยมึงเนี่ย
เออนั่นแหละ
XBP เดี๋ยวนะฮะ แปลก
แปลกอะไรก็เป็นคำขอไงคำขอให้มีเซเบอร์ V3 ไง
เซ็กกูถ้าไม่อยากมีเลเซอร์เซเบอร์ V3 เดี๋ยวนะ ไม่อยากมีเพิ่มอะไรกูไหนเหี้ย
อะไรมึงอ่ะมึงบ่นอะไร
X
อ่ะ
5
บ่นอะไร
เสือนะ อย่าน่ากลัวไม่ยุ่งด้วยแล้ววิ่งหมอไป เจอตบแบดี้ไอ้ร้องมาทีครับ
ต้นไม้ไอ้หมูต้นไม้โคตรใหญ่เลยอะมอนมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยบอสมันขยันสตันกูจริงเลยเฮีย
ไอ้ฟ้า
ตูม
จะปล่อยได้
กูเข้ามากู จะไปลงดันเนี่ยกู ไอ้เฮียมันตีล้อกันอยู่
มึงก็ว้าเข้าไปดิ
อ่ะตีด้วยตีด้วยตีด้วย
ระยะ
ตีด้วยได้ปะ ตีด้วยได้ปะ ตีด้วยได้ปะ
ระยะได้ QF แล้ว
ตีด้วยได้ไหม
มึงตีได้แล้วแต่มึงไม่ได้ของ
ไม่ได้เลยเหรอ มันได้แฟกเมนต์มา
ได้เดี๋ยวเลยก็มึงไม่ได้ลงดันไงมึงต้องมาแบบเข้าโดมก่อนถึงจะนี่
ขึ้น อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์มึง
ได้
ว่ากูไอ้ว่าพวกกูก็ลงดันนานนะแต่ทำไมเหี้ยพวกเหี้ยนี่มันยังตีกันอยู่ ไม่ตึงเลยอะมึง
มากไปเลยยากคุณ
แล้วมือกูเป็นเหี้ยอะไรชอบแบบ ไอ้เหี้ยมันยืดอะไอ้สัตว์มือยืดอะไอ้เหี้ย นะครับผลสายฟ้า เนี่ยมึงโกงตูดอีกแล้วไอ้หมู ไอ้เหี้ย
ก็แบบ ไอ้บอ
พ่องอ่ะ
สิกับไอ้บอ กับไอ้ไม่
โอ้ยเหี้ยมึงเบาๆกันนี้มึงตีก็ตีเบาๆ โอ้ อุ้ยอุ้ยว้าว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 ไอ้หมู
เข้าดีครับ
ไอ้หมูดู skill ที่มึงเอาเวกมาเมื่อกี้เลย ไงวะ ใช่เหรอวะ ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ
ใช่ ท่าแดนก่อนไงแล้วก็ไปท่าแล้วก็ไปท่าอย่างนี้
เชี่ยเกินไปป้าไอ้หมู
บอกแล้วมันอันตรายบอกแล้วอันตราย มาดูดีกว่าว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียยังไง ข้อดีก็คือข้อดีข้อเสียคือข้อเสีย
พูดอะไรครับ
เฮ้ยบุญ เชี่ย ไอสัตว์ไม้พิลมพร
พี่เหรอ
ไอ้เหี้ยบอดี้สแลม
กูว่าตายแน่อย่างเงี้ย
โอ้ย แบตเตอรี่
ว้าว โอ้ยเหี้ยมังกรเลย
เดี๋ยวนะ
เช้า แลบ วักวักวัก
แรป เปอร์สายเอกโลโซ
แยโดพี่แป้งซีบิง
กูบอกแล้วไอ้กลายเป็นแฟนที่บิงได้ไงเนี่ย
เฮีย
แฟนนี่เขาอยู่ไหนวะ พี่อะไรมึงกี่แหละ มึงเยี่ยมวะยะเยี่ย
วาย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 
ทำอะไรนะ
ทำกับแม่นายอะ
เร็วอ่ะมัน เลยอะ
เฮีย มึงรอชื่อแม่เพื่อน
อะไรวะแม่ มีคนแม่เจี๊ยกด้วยเหรอ
มีเว้ยมี คนในห้องเองเนี่ย ใครบางคน
ว้ายเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกไอ้เจี๊ยกไอ้เจี๊ยก
มึงจะพูดในนี้ทำไมวะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยินมึงหน่อยควะ
ฝากบอกด้วยนะ เอ้ยอย่าช่วยด้วยอย่า
ฉันช่วยนายแล้ว
โอ้ โหห้องน้ำชายก็
ฮะ
ห้องน้ำกันปวดเยี่ยว
อ๋อ ฮะ
ไม่มีอะไรหรอกนะคงจะคิดไปเอง ไม่มีความเกเรเกิดขึ้น ไม่มีความเกิดขึ้นเกเร
เกิดเกเคลื่น
แต่เกเคลื่น
มึงตกใจอะไรเนี่ย
เกเค
ว้ายเหี้ยตกน้ำ
ลื่น
ทำไมกูตกน้ำอ่ะตกน้ำไหมหมู
ดีใจด้วย
ตกน้ำนี่กูต้องดีใจเหรอวะไอ้สัตว์
เฮ้ยดีใจตกน้ำเนี่ยแล้วว่ายน้ำเลยนะเว้ยเฮียแต่เขาก็อยากว่ายน้ำแต่กูไม่อยากว่ายน้ำเพราะอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
เอ๊ะทำไมมันออกสีฟ้าวะมันเปลี่ยนดูดำเหรอ ยะทำไมมัน ตกแต่งวะ
ผลสายฟ้า V3 อะไรเงี้ย
ทำไมเป็นเงี้ย
โอกาสหนึ่ง
ทำไมหน้าจอเป็นไงวะ
ในหนึ่งล้าน
ก็เยอะนะ
เออใช่ใช่โอกาส1 ใน 1 ล้านที่จะเกิดขึ้น ถ้าเกิดมึงฆ่าบอสตัวนี้ปุ๊บมึงจะได้ดาบโยรุ เสียเงิน
อยู่แล้วหลังสีน้ำเงิน
<coughs> แล้วโยรุนั้นสามารถ เสกแจ็คหมามาได้
เด็กแจ็คมา คืออะไรวะ
skill ที่สองเป็นการเสก ตาตรงตวงมาพี่ มาแบบ จิ้วจิ้วจิ้วใส่อะ
โหนะ โหนะ นะโหนะต้องตรง
บอสตัวเนี้ยโหดมาก จิ้วจิ้วจิ้วอ่ะ
กูโหดเหมือนกันกูโหดเหมือนกัน
ก็จะมีตาตรงตวงด้วยอะเป็นเอเลี่ยนเขียวอ่ะ
แต่กระบอกสี่ต่ออ๋ออ๋อ
โอ้
อ๋อกูมาลูมาเลยอะตักตุกตวงอะตักตุกตวง อากูมาลูมาลีตะตุงวงตะตุงวงนี่อานาโนเราดามาตีตะตุงตวง
ไอหมูมันทีมเมอร์เยี่ยมอนทีมเมอร์
เขาเรียกการสามัคคีเพราะว่าเรนเจอร์ไงไม่เคยดูเหรอว่าตัวเด็กๆอ่ะใครๆเขาทีมเมอร์กัน ไอทีมเมอร์นี้ไม่เท่นะ
เท่มาก กูนี่เป็นไอดอลเลยอะ
ภาคเท่
ซุปเปอร์ไอดอล
ซูเปอร์ไอดอลนุนำโจไม่หนีตีเทมไม่นะชัวนะยังว่าโอ้ไม่หนียาวเนาะโอ้อันนี้เลโนตูเตอหนีหนีนี่เข็มเดี๋ยวนะ กูร้องผิด
อะไรมึงเนี่ย
อ่ะไอด้วยไอก็อยู่บนหลังคา
แย่ กลับมาแล้ว มันเปลี่ยนตรงไหนวะ
ดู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 
เจออะไรเชี่ยว้าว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 โอ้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 
เฮีย
โอ้
ของของของ
ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ว้าว โคตรเด็ด